วันนี้เราจะมาทำไอติมสำหรับน้องหมากัน โดยใช้เนยถั่วของ แม่พิมพ์รูปหัวใจสุดแสนฟุ้งฟิ้งกิ่งแก้ว บีบเนยถั่วใส่เข้าไปตรงแม่พิมพ์ เอาแค่สามช่องพอเดี๋ยวหมด นำไปแช่ช่องฟรีซ หลายชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก แกะจากแม่พิมพ์ ทำไมหน้าตามันดูไม่สวยเหมือนคนอื่นวะ โรยผงโรยข้าวสักนิดแล้วกัน เอาละเลนนี่พร้อมสวบแล้วลูก เหมือนจะชอบเนยถั่วมาก เลียไม่หยุดหยุดไม่อยู่